ระลึกถึงความตายสมัยนักมันหักรักหักหลงในสงสารบันทมืดโมหันอันทการทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจอันบันคืนพรันดับลงรับลุงท่านทั้งปวงอุตสาสร้างทางกุศลแก่ลงแล้วรำพึงถึงตัวตน อายุคนนั้นไม่ยืนถึงหมื่นปีธรรมดาของสังขารคือการดับไม่มีกรับคืนเป็นเนล,ลุมหวนเป็นของจริงจงจำจาคร่ำครูนสิ่งที่ควรเร่งธรรมคือกรรมดีอยู่ให้ดีมีธรรมประจําจิต ดีจะติดต่อตั้งเมื่ออยังอยู่ไปให้ดีมีธรรมก็คำชูดีจะอยู่ยามพรากเมื่อจากเอ่ย